สวัสดีทุกท่านนะคะ
น้องแจ๊บค่ะน้องแจ๊บอยู่หน้าจอไหม
ต่อไป section สองนะคะ หลังจากที่เราได้
ครับผม
แสดงว่าทุกคนยังยัง
รู้วิธีการ
น้องแจ๊
จดจำอยู่
ค้น
บน้องแจ๊บ
นะถ้าต้องเริ่มทำ
หาความรู้ที่
ทำอะไรอยู่อ่ะ
จากคะแนนมานะแต่ทำไม
สำคัญแล้วนะคะโดยการใช้
เอ่อประชุม
ที่พูดอยู่อะครับ
Green Office
บีเอ
อ๋อจริงเห
อยู่ครับพี่
หรือว่า
รอแล้วเมื่อเช้ากินข้าว
ทั้งหมดทุกแผนกครับ
Business
อะไรมา
นำรวม
Architecture ไปแล้ว
เมื่อเช้า
กัน
นะคะ
ไม่ได้กินข้าว
พอเราค้น
แล้วตอนเที่ยง
ครับพี่
หาความ
ว่า
จะกินอะไรต่อ
รู้มาได้แล้วเนี่ย section ต่อไปจะเป็นเรื่องของ
ตอนเที่ยง
ยำรวมเลยครับ
การถอด
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำเวิร์กช็อปกันเนาะ
ความรู้ ถอดบทเรียนนะคะ แล้วก็
ควรจะต้อง
ครับผม
การตั้งคำถามการเป็น
ต้องคะแนนเท่าไหร่นะอ่ะ
โอเคขอบคุณน้องแจ๊
active
ความเห็นด้วยนะครับ
บค่ะ
listening นะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เพื่อเราจะได้อ่ะ
มันเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งคือ
ถอดเอ้ยตั้งคำถามเพื่อที่จะได้
ที่ เราอยากจะถามอ่ะคืออยากรู้ความรู้ที่แบบเอ้ยใจเขาหรอก
คำถามไปอย่างนั้นไม่ได้สนใจชัดเจนแน่นอนแล้วก็การ
คืออันเนี้ยมันไม่ดีนะคะมัน
active listening เพื่อฟังนะคะว่า
เราควรจะฟังเขาให้จบก่อนแล้วก่อนแล้วค่อยไปเริ่มคำถามใหม่นะคะ
สิ่งที่เขาต้องการถ่ายทอดเราเนี่ยเขาต้องการจะถ่ายทอดอะไรให้เรารับรู้บ้างนะคะ
คืออย่าแบบ เขาพูดพูดอยู่แล้วเราพูดแทรกมันจะขัดเขาแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยไม่อยากพูดคุยกับเรานะคะ
ค่ะมาพูดถึงการถอดบทเรียนเลยนะคะ ถอดความรู้อ่ะมันจะมีสองแบบด้วยกันนะคะสำหรับการ capture แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าการถอดความรู้หรือว่า best practice นะคะ อย่างที่สองก็คือการถอดบทเรียนหรือว่า lesson learn นะคะ แล้วสองอันเนี้ยมันต่างกันยังไงนะคะสำหรับ best practice นะคะจะเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ เป็นการถอดความรู้ในกรณีที่มีคนทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ สามารถให้คนอื่นทำตามได้เนี่ย อันนี้เราก็จะเรียกเป็นการถอดความรู้ว่า เอ้ย เขาทำยังไงเขาถึงได้ประสบความสำเร็จนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เป็น lesson learn นะคะ หรือว่าเป็นการถอดบทเรียนนะคะ ตรงนี้เราจะมาถอดบทเรียนความผิดพลาดแล้วว่า เฮ้ย เขาทำอะไรไปถึงได้ไม่สำเร็จหรือว่าติดขัดตรงไหนนะคะ เพื่อที่ให้ประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ซ้ำรอยนะคะ อย่างตัวอย่างภาพซ้ายเนี่ยก็จะเป็นของเรื่องอ่าแก๊งหมูป่าเนาะที่เขาไปดำน้ำกันแล้วมีการเสียชีวิตกันเนาะเราก็มาถอดบทเรียนกันว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกในอนาคตเราจะทำยังไงนะคะ ที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ติดถ้ำแล้วก็ไม่สูญเสียทรัพยากรบุคคลที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ ส่วนภาพขวาค่ะเป็นการถอดบทเรียนของคุณหมอกระต่ายเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะคะ เรื่องของทางม้าลายนะคะว่ามันจะต้องสูญเสียอีกกี่รายนะคะ เราถึงจะรู้บทเรียนกันแล้วว่า ตรงเนี้ยมันควรจะแก้ไขยังไงนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องมือนะคะที่ใช้สำหรับการถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ ที่จะดึง tacit knowledge นะคะออกมาจากตัวคนให้มาเป็น explicit knowledge นะคะ เป็นความรู้ที่เอ้ยเราสามารถศึกษาต่อได้นะคะ อย่างแรกก็คือการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ role playing นะคะ อาจจะให้มีคนไปลองทดลองว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ได้เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ อันที่สองเนี่ยเป็นการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องนะคะ หรือว่า storytelling นะคะ อย่างที่สามนะคะเป็นการระดมสมองนะคะ brainstorming มาช่วยกันค้นหาวิธีว่าเราจะดึง tacit ออกมาจากตัวคนคนนั้นได้ยังไงนะคะ แล้วก็วิธีที่สี่นะคะจะเป็นการสัมภาษณ์หรือว่า interview นะคะอันนี้จะเป็นวิธีที่ ขอแนะนำละกันเป็นวิธีที่ใช้งานอย่างแพร่หลาย แล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดนะคะ วิธีการจัดเก็บประสบการณ์นะคะ เคล็ดลับหรือว่าเทคนิคในการทำงานต่างๆ ให้อยู่ในรูป explicit knowledge นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บได้ สาม รูปแบบนะคะ อันแรกอาจจะเป็นการบันทึกเสียงนะคะ หรือว่า voice record นะคะ ก็อาจจะสัมภาษณ์ไปแล้วก็อัดเสียงเข้าไปด้วยนะคะ อย่างที่สามเป็นการบันทึกภาพนะคะ เหมือนอย่างเช่นการอบรมในวันนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าเรามีการบันทึกการอบรมไว้ด้วยเพื่อที่ว่าเฮ้ยในภายภาคหน้าท่านอยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะมาเรียนรู้ซ้ำเราก็สามารถแชร์ลิงก์ให้ทุกท่านเข้าไปรับชมวิดีโอการอบรมวันนี้ได้นะคะ และอย่างที่สามก็คือการเขียนบันทึกความรู้หรือว่า article writing นะคะ ตรงเนี้ยก็จะไปค้นหาได้ในเว็บของ เค เอ็ม เราเนาะ มันจะมีทั้ง one point knowledge one point article สามารถ อ่านได้ในกรณีที่อาจจะไม่สะดวกฟังหรือไม่สะดวกวิดีโอเราก็สามารถอ่านความรู้นั้นได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นการใช้คำถามเพื่อถอดความรู้นะคะคำถามโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือเป็นคำถามปลายปิดนะคะ แล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ คำถามปลายปิดคืออะไรคำถามที่เราต้องการให้เขาตอบสั้นๆนะคะ คือเขาไม่สามารถอธิบายต่อได้แล้ว อย่างเช่น คุณเคยทำอันนี้ใช่หรือไม่ คุณเคยไปที่นี่หรือเปล่า เคยหรือไม่เคย คืออันนี้มันจะแบบ คือตอบแล้วจบเลย คือไม่ได้ต้องการการอธิบายอะไรมากมายนะคะ แต่การถอดอ่าการใช้คำถามเพื่อถอดความรู้เนี่ย เราแนะนำให้ใช้เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ เป็นคำถามที่ออกมาจากความคิดแล้วก็ความรู้สึกของผู้ตอบนะคะ สามารถตอบได้หลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นคำตอบที่ยาว เพื่อที่เราจะสามารถนำคำตอบนั้นนะเฮ้ยไปถอดความรู้ว่าสิ่งที่เขาอธิบายมาสิ่งที่เขาเล่ามาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ตอบเนี่ยค่ะ เขาได้เล่าเรื่องให้เราได้รับฟังนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคำถามปลายเปิดเนาะ ต่อไปนะคะ การใช้ mind map เพื่อวางโครงเรื่องคำถามถอดความรู้แล้วก็ถอดบทเรียนนะคะ บางทีเนี่ยเราจะไปถอดความรู้ไปถอดบทเรียนเขาแล้ว แต่เราไม่รู้ว่า เราจะถามคำถามอะไรเขาบ้างดีนะคะ ก็แนะนำเป็น mind map ตัวนี้นะคะ เป็นโครงเรื่องเนาะว่าเราตั้งใจจะไปถามอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง แล้วเราก็เอาแต่ละ topic ที่แนะนำมาเนี่ยค่ะ ไปตั้งเป็นคำถามอีกทีหนึ่ง อย่างเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้ไปถามตรงๆนะคะ ว่าเฮ้ยคุณเจอปัญหาอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะใช้คำถามที่ เอ้ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง การทำงานราบรื่นไหม เจอเอ้ยมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า แนะนำได้นะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะสามารถ ตั้งคำถามไปได้เรื่อยๆจาก mind map นี้นะคะ หรืออย่างเรื่อง ผู้เกี่ยวข้องเนี่ย topic ที่ห้าเรื่อง man เราก็อาจจะไม่ต้องถามเขาเลยว่ามีใครช่วยทำความรู้นี้บ้าง มีใครเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้บ้าง เราก็จะถามอ้อมๆว่าแบบเฮ้ย พี่ทำคนเดียวเหรอคะสำหรับโปรเจกต์นี้ หรือว่ามี การประสานงานกับหน่วยงานไหนบ้างนะคะ อันนี้เขาก็จะได้พูดมาว่า เอ้ย ผมไม่ได้ทำคนเดียว ผมทำกับน้องคนนี้ ผมทำกับแผนกนี้นะคะ ต่อไปอีกทักษะหนึ่งเลยนะคะ เป็นทักษะที่ แบบจำเป็นมากๆนะคะสำหรับคนที่จะมาถอดความรู้นะคะ ก็คือการเป็น active listening นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ฟังอย่างตั้งใจนะคะ ฟังอย่างตั้งใจเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้อง อ่าให้เวลาเขาพูดอะค่ะ ตั้งใจแล้วเราก็จับความรู้สึกนะคะ เราต้องฟังให้จบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสิน อย่าเพิ่งไปขัดคอเขาว่าเอ๊ะอะเอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยคือให้เขาพูดมาให้จบก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็สบตาเขาด้วยอย่างตอนนี้นะคะ virtual classroom เราไม่ได้เจอหน้าเจอตากัน เราเจอกันผ่านกล้อง แต่ว่าตอนนี้ไปก็สบตาทุกท่านอยู่นะคะ สามารถมองตากันได้นะคะ ตอนนี้ ต่อไปนะคะ เราฟังเขาแล้วเนี่ย เราต้องจดรายละเอียดด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ย มีอะไรบ้าง เพราะบางทีบางท่านอาจจะตอบมายาว หรืออาจจะพูดแบบ ไปเรื่อยๆๆๆเราอาจจะไม่สามารถจับใจความสำคัญได้นะคะ ต่อไปเนี่ยสะท้อนกลับไปบ้าง สะท้อนกลับไปบ้างคืออะไร เวลาที่เขาพูดคุยกับเรา เวลาที่เขาเล่าเรื่องกับเรา อาจจะมีการพยักหน้านะคะ หรือว่าการอืมใช่ค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เพื่อให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยยังฟังเขาอยู่นะคะ สิ่งที่เขาเล่ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสนใจฟังนะคะ ต่อไปเนี่ยอันสุดท้ายก็คือเป็นการรับฟังนะคะ เพื่ออ่าไม่ใช่เพื่อให้คำแนะนำนะคะ เป็นการรับฟังสิ่งที่เขาต้องการจะถ่ายทอด ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะไปแบบแก้ไขเขาว่าเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ผิดนะ พูดอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือ อันนี้เราต้องการรับฟังสิ่งที่เขาจะถ่ายทอดนะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราตั้งใจฟังแล้วนะคะ เราอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตภาษากายและก็ตีความนะคะว่าเขาพูดกับเราเนี่ยเขาพูดด้วยอารมณ์แบบไหนนะคะ บางที น้ำเสียงเขาอาจจะสดใสร่าเริงเลย แต่ว่าอาการเขาอาจจะแบบ นั่งหลังงอ ตาบวมเศร้าๆอะไรอย่างนี้นะคะ หรือ น้ำเสียงอาจจะแบบ ก็วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง active listening กันนะคะ แต่ว่าหน้าตาอาจจะแบบสดใสร่าเริงเลยก็ได้นี้นะคะ สามารถสังเกตภาษากายแล้วก็ตีความได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะอย่างสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราตั้งใจฟังสังเกตภาษากายเขาแล้วเนี่ยเราต้องทวนความด้วยนะคะ ทวนความนี่ก็คืออ่าเป็นการทวนความรู้สึก หรือว่าทวนความหมายหรือว่าทวนเรื่องสิ่งที่เขาพูดนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณถ่ายทอดมาเนี่ยฉันเข้าใจแบบนี้มันถูกต้องไหมเหมือนเป็นการรีเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ น้องแจ๊บค่ะน้องแจ๊บอยู่หน้าจอไหม
ครับผม
แสดงว่าทุกคนยังยังจดจำอยู่นะว่าต้องเริ่มทำจากแผนกออกมานะ
น้องแจ๊บน้องแจ๊บ ทำอะไรอยู่อ่ะ
แต่ทำไมตอนที่รู้อยู่อะ
เอ่อประชุม Green Office
ครับโปรแกรม
อ๋อจริงเหรอแล้วเมื่อ
อยู่ครับพี่
หมวดหมวดทุกแผนกครับ
เช้ากินข้าวอะไรมา
ยำรวมครับ
เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว
เราตั้งธงเลย
เอาแล้วตอนเที่ยงจะกิน
ครับพี่
ครับว่า
อะไรต่อ
อยากจะเรียนต่อได้ยำรวมเลยครับ
ตอนเที่ยงยังไม่ได้คิดเลยครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำเวิร์กช็อปกันเนาะ
ควรจะต้องสำเอ่อควรจะต้องแสดงเมื่อไหร่
นะครับผม
<laughs>
อ่ะ
โอเคขอบคุณน้องแจ๊บค่ะ
ความเห็นผู้ช่วยนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งคือ ที่เราอยากจะถามอ่ะคืออยากคำถามไปอย่างนั้นอ่ะไม่ได้สนใจเขาหรอกคืออันเนี้ยมันไม่ดีนะคะมัน เราควรจะฟังเขาให้จบก่อนแล้วก่อนแล้วค่อยไปเริ่มคำถามใหม่นะคะคืออย่าแบบเขาพูดพูดอยู่แล้วเราพูดแทรกมันจะขัดเขาแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยไม่อยากพูดคุยกับเรานะคะ โอเคค่ะจากคลิปเมื่อสักครู่นะคะจะเป็นเรื่องของ e-learning เนาะการพัฒนาสมรรถนะการทำงานนะคะ ที่น้องก๊อฟถอดมาได้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ competency เนอะว่า หลักๆเลยเนี่ยของกฟผ.เรานะคะมี competency ทั้งหมดสี่ตัวนะคะคือ core competency functional competency managerial competency แล้วก็ strategic driven competency นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องก๊อฟก็มาได้พูดถึงเรื่องของการทำ ไอ ดี พี นะคะหลายๆท่านก็น่าจะเคยทำแล้วเนาะเราจะทำผ่านเว็บไซต์ พี ตา นะคะ พี เอ ที เอ การทำ ไอ ดี พี เนี่ยก็เพื่อมาดูว่าเรายังต้องเรียนรู้เรื่องไหนบ้างเรายังมีแกลบด้านไหนบ้างนะคะเพื่อที่จะมาเข้าสู่เว็บไซต์ของ e-learning นะคะของกฟกหนึ่งเราเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ออนไลน์นะคะเพิ่มเติมความรู้เพื่อที่จะไปปิดแกลบของ ไอ ดี พี ของเรานะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคลิปที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของแนวทางการลดความสูญเปล่าหรือว่า Lean นั่นเองนะคะ ก็ คร่าวๆนะคะก็คืออย่างที่น้องเหลียงพูดเลยท่านผู้ช่วยเนี่ยพูดถึงเรื่องของ inventory นะคะหรือว่าการทำให้สินค้าคงคลังของเราเนี่ยมีน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าการบางทีการที่มีสินค้าคงคลังเยอะหรือว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะทำให้มูลค่าของสินค้านั้นๆเนี่ยลดลงด้วยนะคะเราอาจจะต้องหาวิธีนะคะให้คนจัดหาพัสดุเนี่ยเขาบริหารได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็พูดถึงเรื่องสองตัวนะคะที่วิธีที่อาจจะนำมาใช้ในการบริหารพัสดุนะคะคืออย่างแรกคือ motion นะคะ แนะยกตัวอย่างของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะว่าอะไรที่ลูกค้าซื้อบ่อยๆนะคะ หรือว่าเฮ้ยเห็นแบบกำลังโปรโมชั่นอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมาไว้ในที่ที่สามารถหยิบได้สะดวกนะคะ ก็ถ้านำมาปรับใช้กับคลังพัสดุนี่ก็คือ เอาพัสดุที่เราเบิกจ่ายบ่อยๆเนี่ยมาไว้ในที่ที่สามารถหยิบได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วไงเราสำรวจแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยคนเบิกเยอะเราไม่ควรเอาไปเก็บไว้ในที่ลึกๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราหาไม่เจอ แล้วเราไปสั่งเพิ่มมันก็จะทำให้ ของเนี่ยมันสะสมคงคลังคงคลังกันไปเรื่อยๆนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ extra processing นะคะ ให้ลดขั้นตอนที่ไม่สำคัญนะคะ ขั้นตอนที่มันเยอะๆซ้ำซ้อน ในการทำงานเนี่ยออกไปนะคะ โดยตรงนี้เราอาจจะนำ process innovation หรือว่า product innovation นะคะ มาเพิ่มประสิทธิภาพให้การทำงานตามกระบวนการของเราเนี่ย มัน lean มากขึ้นนะคะ เราอาจจะใช้ฐานข้อมูลที่องค์กรของเรามีอยู่แล้วนะคะ เพื่อไปปรับปรุงกระบวนการเพื่อลดความสูญเปล่านั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณกลุ่มสี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็สังเกตเห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นการ capture ใน capture อีกทีเหมือน captureception นะคะ เพราะว่าแต่ละกลุ่มได้คลิปไปแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มานำเสนอให้สิ่งที่เขาดูคลิปมานะคะ อย่างเช่น กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสามได้ดูคลิปหนึ่งก็จะได้รับรู้ข้อมูลของคลิปที่สองไปด้วย แล้วกลุ่มที่สองกับสี่เนี่ยดูคลิปที่สองก็ได้รับรู้ข้อมูลของคลิปที่หนึ่งไปด้วยว่าคลิปที่หนึ่งเขาพูดถึงอะไรนะคะ มาถึงตรงนี้มีข้อสอบถามอะไรไหมคะ เกี่ยวกับ เค เอ็ม Backpacker Intermediate ของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีก เลเวลหนึ่งใช่ไหมคะต่อจะเป็น Advanced และวันที่ สิบ มีนาคมนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่ได้เข้าร่วมในวันนี้นะคะ ไปเข้าร่วมระดับ Advanced กันไปต่อนะคะ จะได้เป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องกันไปนะคะ โอเคค่ะ อ่างั้นถ้าไม่มีคำถามนะคะ รบกวนขอ reflection คนละหนึ่งข้อมาในช่องแชทหน่อยนะคะว่าวันนี้ที่คุณเรียนรู้ เค เอ็ม Backpacker ในระดับกลางระดับ Intermediate ของเราเนี่ย คุณได้รับอะไรไปบ้างนะคะ ขอคนละหนึ่งข้อนะคะ reflection พิมพ์มาในช่องแชทได้เลยนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้เนาะก็จะแบบเข้มข้นขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะไปเนาะคราวก่อนเรา
ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นแบบพื้นฐานในการจัดการความรู้ที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น advance ขึ้นมาหน่อย เราจะต้องรู้ลึกถึงเทคนิคในการถอดความรู้ แล้วก็เราจะต้องไปหาความรู้สำคัญของหน่วยงานของเราได้ยังไงนะคะ ซึ่งความรู้สำคัญตอนนี้เราไม่ได้นั่งสมาธิเฉยๆแล้วว่าอันนี้มันสำคัญนะ ตอนนี้องค์กรมี business architecture นะ สถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กร มาเป็น เป็นอะไรนะเป็นแผนเป็นกรอบเป็นบูปินให้ทุกคนได้ดูว่าโครงสร้างการทำงานของหน่วยงานเราเนี่ย มันจะต้องใช้ความรู้อะไรเพื่อทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งไอตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในเกณฑ์ enable และนอกจากเกณฑ์ enable นะคะก็ หน่วยงานการไฟฟ้าชั้นหนึ่งถึงสามที่จะต้องดำเนินการ ทำไฟฟ้าดีเด่นนะคะ อันเนี้ยอยากจะแจ้งไว้เลยว่าเกณฑ์การไฟฟ้าดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี้ยมันจะมีเรื่องที่ให้ทุกหน่วยงานนั้นน่ะหาความรู้สำคัญตามสถาปัตยกรรมธุรกิจขององค์กรด้วยเนาะ ซึ่ง เค เอ็ม เอฟ เอ ในวันนี้ค่ะ อาจจะต้องไปเป็นคนช่วย ถ่ายทอดหรือว่าเป็นคนช่วยกระตุ้นคนในองค์กรนะคะ หาความรู้สำคัญจากตัว บี เอ นะคะ มาทำพอพอเรารู้ความรู้สำคัญจาก บี เอ ละ เรามีหรือยัง ถ้าเรามีเราก็ดำเนินการทำให้เป็น explicit ซะ ถ้ายังไม่มีแล้วก็ต้องไปถอดความรู้ แล้วก็ถอดเป็น explicit แล้วก็เอาขึ้นระบบ เค เอ็ม เอส เนาะ เพราะว่าตรงเกณฑ์เนี้ยมันจะต้องเขามีบอกว่าให้คัดเลือกหัวข้อความรู้สำคัญตามสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กร และต้องจัดทำสื่อองค์ความรู้เผยแพร่ผ่านระบบ เค เอ็ม เอส นะคะ ใช่ อันเนี้ยเป็นเกณฑ์ของการไฟฟ้าดีเด่นชั้น หนึ่งถึงสาม ที่จะต้องดำเนินการ ส่วนในระดับกองก็เหมือนกันระดับกอง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำไฟฟ้าดีเด่นเนาะ กองก็จะต้องทำนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าหน่วยงานของเรานั้นมีความรู้สำคัญอะไรที่จะไป support ให้งานของเราสำเร็จได้ อ่า นอกจากการหาความรู้สำคัญแล้วทุกคนก็ได้เรียนรู้เทคนิคในการถอดประสบการณ์เนาะ เราจะต้องมีการฟังอย่างตั้งใจนะคะ ถ้าเราฟังแล้วจับใจความสำคัญสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมานั้นมันก็จะเป็นประโยชน์ให้คนอื่นต่อต่อไปนะคะ